ครับ สวัสดีครับผมสำหรับน้าๆหลายคนที่ถามเข้ามานะครับว่า ตกสลิด ผมตกแบบใด ชุดแรกนี่เป็นสิเป็นชุด ตกร้อยนะครับ ตกตกร้อยก็คือว่าถ้าถ้าเป็นผมก็สิคือแบบว่าอ้อย อ้อยจนปลาจับฝูงแล้วมันมาดูดกินชิ้นชิ้นที่เขาอ้อยข้างบนผิวน้ำครับ อันนี้เป็นปลาสลิดกินร้อยครับ ปฏิใส่ชุดสั่นชะนี่ปกติก็ บ่ค่อยได้แหนมทุ่นหรอกครับ แหนมแต่ตรงตัวเบ็ดนี่ เพราะว่า ตัวเบ็ดเกี่ยวเงีย ส่วนหลายสิย่อนเข้าปากเลยครับผมย่อนเข้าปากแล้วก็เพาะพอสลิดดูดแล้วก็ยก นี่ครับชุดนี้ ชุดนี้ก็จะตก ปล่อยชิ่งบ่ถึงคืบครับผม ตัวเบ็ดที่ใส่ครับประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ครับผม เบ็ดสีใดก็ได้ครับผม นี่ครับ อันนี้สิเป็นชุดตกร้อยครับผม อาการก็สิมีไหลจม แล้วก็ลากแลนครับผม ถ้าปล่อยสายเลิกแน่แนมบ่เห็นชิ้นเจียวก็สิ เบิ่งอาการจากอาการทุ่น ในกรณีสลิดอันนี้เป็นสลิดน้ำตื้นนะครับ น้ำน้ำตื้นที่ขึ้นมากินผิวน้ำ แต่ว่าหลายๆ หลายๆหม่องครับตามคลอง สลิดสิบ่กินแบบนี้ครับสลิดสิขึ้นมาลอยโตมาจิบน้ำแล้วก็ลงแบบนี้ก็ใส่บ่ได้ครับตกเบิดมือก็บ่ได้โตครับผม แต่ว่าส่วนที่ผมใส่คล้องบัวอยู่หลังบ้านครับ ก็สิเป็นชุดนี้ครับ ใส่ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งเบอร์สองกันครับ ทุ่นสิเป็นทุ่นไล่สารครับไล่ตะกัว พ่วงพร้อมกับตัวเบ็ดครับ จนโพประมาณห้าข้อสี่ข้อห้าข้อครับ สี่ข้อห้าข้อแล้วกับเพื่อชิ้นเจียวเข้าไปประมาณข้อหนึ่งก็สิเหลืออยู่ประมาณสามข้อสี่ข้อ ก็สิตกอยู่ประมาณสามข้อถึงสี่ข้อนะครับ ตกกลางน้ำก็ได้ครับผม ตกแต่ว่าส่วนหลายผมจะตกอยู่หน้าดิน เพราะว่าตามคลองคลองบัว ตามคลองเป็นสิเป็นปลาสลิดขึ้นมาจิบ จิบแล้วก็ลงครับบ่ลอยโตบ่คือสลิดน้ำตื้นตาม ตามปลาปือตามอีหยังที่มันขึ้นมาลอยดูดเนี่ยแล้วมันลอยปากอันนั้นย้อนใส่ปากได้เลยครับ เป็นชุดแรกนี่คือย้อนย้อนใส่ปาก ใส่แว่นยิงปลาย้อนใส่ปากยกได้เลยแต่ว่าชุดนี้ที่นี่ ก็สิตกยากนะครับเพราะว่าต้องต้องเดาอาการระหว่างสลิด กับกระดีครับ ตกหน้าดินครับส่วนหลายผมตกอยู่คลองบัวผมก็จะตกหน้าดิน ให้ลงให้ลงให้ลงพื้นไปกินหน้าดินเลยครับ เพื่อนี่ฝูงกระดีครับกระดีกระดีกระหลาย อาการก็สิมีตอก ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นสลิด ก็สิตอกบ่แห้งครับตอกเครื่องข้อข้อหนึ่งแต่ว่าเป็นสลิดสิตอกคือ balance เลยครับเพราะว่าตกตกเป็น balance ไร้สารแตะพื้น แต่ว่า set set ทุ่นให้เบาที่สุดครับ อาการตอกสองข้อสามข้อนี่ก็คือยกขยันยกเรื่อยๆจน หาอาการให้พ่อครับผม แล้วก็ถอน อาการถอนคือไม่ตายนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ดูดเต็มปากแน่นอนถ้าถอนขึ้นมาแต่ว่าชิ้นเจียวต้องท่อเม็ดข้าวสารนะครับให้พอดีปาก นี่ครับส่วนหลาย ในบัวมีไส้ชุดนี้ครับตกหน้าดินเลยครับไล่ระดับน้ำตกอยู่สามข้อครับ สามข้อสี่ข้อเพราะว่าทุ่นเขา มัดทั้งตัวเบ็ดนะครับ มันสี่ร้อยอยู่ประมาณห้าข้อสี่ข้อ เพื่อน้ำหนักชิ้นเจียวอีกข้อหนึ่งครับ นะครับส่วนหลายคนเขามาตกปลาบัวหลังบ้านผมว่าตกเบิดมือได้โตสองโต ต้องไล่อาการทุ่นให้ขาดครับถ้าอาการทุ่นบ่ขาด สิมองบ่ออกเลยว่าสลิดกินถ้าทุ่นแจ้ไป แทบแทบสิบ่มีอาการครับเพราะมันมันที่ตอกแค่ ยึก ยึก บางเที่ยกับบางเที่ยก็แม่นสลิดครับตอกเบาบ่แม่นก็ดีเสมอไป ก็ต้องขยันขยันยกบ้างครับ ชิ้นที่ผมเกี่ยวส่วนหลายก็สิเป็น ขนมปังแน่ มันหมูสดก็ได้ครับมันหมูปิ้งก็ได้เยื่อใยก็ได้ พอมันเริ่มเงียบชิ้นนึงก็ขยับหาชิ้นนึงเอาครับว่าเฮาสิใส่ ใส่ชิ้นเจียวแบบใดเพราะว่านิสัยของสลิดแต่ละหลุม กินบ่หลายอยู่แล้วครับ แล้วมันก็สิเงียบไปเพราะค่อนข้างสิระแวง เพราะที่ผมเข้าไปตกหลังบ้านมื้อนึงสิบกว่าตัวก็ถือว่าได้หลายแล้วครับ ปลาหลายบ่ครับหลายเห็นเห็นโตร้อยไปร้อยมาครับ แต่ทางหม่องตกมันริมมันเป็นริมถนนครับผม เพราะรถแล่นมันตกใจก็ลงเบิดครับ ผมก็เลยตกเน้นไปตกที่หน้าดินเพราะว่าถ้าตกตกที่ชุดชุดแรก ปลาบัวหลังบ้านนี่ไม่ได้กินแน่นอนครับ เพราะว่าแค่รถแล่นหรือว่ามอเตอร์ไซค์แล่นผ่านมันก็ลงเบิดแล้ว ชุดนี้สำหรับน้ำตื้นๆครับปลาปือแบบในปลาปือใน ในปลาจอกปลาแหนที่แบบว่าอยู่เงียบๆบ่มีรถบ่มีอย่างแล่นผ่านครับ อ้อยให้ขึ้นขึ้นปากชุดนี้ตกง่ายครับ ถ้าปลาขึ้นปากดูดเงี้ยดูดเงี้ยเรา เกี่ยวชิ้นเงี้ยย้อนใส่ปากวัดได้เลยครับอันนี้สิเร็ว แต่ว่าอันนี้ชุดเนี่ย สิไว้ตกเป็นสลิดน้ำลึกครับ เพราะรถแล่นผ่านไปผ่านมามันที่ขึ้นมาจิบน้ำแล้วก็ลงเลย ถ้าบ่เข้าใจยังไงทักมาถามผมได้ครับผม ขอบคุณครับ